ให้ทุกคนอยู่กันได้นะครับนะ เป็นว่าวันนี้เราตั้งอนุ แต่ยังตั้งไม่ได้ 100% เนื่องจากว่าได้กรอบมาแล้ว แต่ขออนุมัติที่ประชุมว่าตั้งอนุสองชุด ชุดที่ 1 คืออนุจัดระเบียบเครื่องมือประมงในทะเลสาบ ทั้งผิดทั้งถูก ทั้งใส่หนอนใส่หนังอะไรทั้งหมดเนี่ย ซึ่งประกอบด้วยใคร เดี๋ยวผมแลรายชื่อ เดี๋ยวเราอาจจะตั้งทีหลังนะครับ แต่ตัวแทนภาครัฐนี่เราตั้งได้แล้ว และไม่เกิน 10 วันเนี่ยครับ ให้ทางผู้ว่าเขาออกคำสั่งมา และหลังจาก 10 วันนั้นครับ ไปอีก 1 เดือนต้องสรุปให้จบนะครับ เท่ากับ 40 วัน นับตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย ผมคิดว่าได้ข้อสรุปแหละ ที่เราต้องมาประชุมกันที่นี่ไหมนะครับ ประชุมกันไหม พอตรงนั้นต่อเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ ค่อยคุยตรงเราเจอนะ พอเราต้องเห็นใจ ส่วนราชการก็มีหน้าที่ แล้วก็ต้องออกราชการจริงกันครับ แต่ว่าไปเกิดประกาศออกไปถึงก็ไม่ทำ ก็ไม่ปฏิบัติ บางต้องเข้าใจนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนอกรอบ ที่นี่ในวาระไทยเลยนะครับ ว่าทุกคนจะไป ผมเด็กเดียว อิหมัมกายก็คิดว่า แค่เขาวันๆ ว่า เอ๊ะ นายกชายทำสำเร็จไหมนะครับ ผมลึกๆ ผมยังมั่นใจนะครับ เพราะผมถือว่าผมนี่เป็นคนกลางที่สุดที่จะประสานงานทุกหน่วยงานได้ ก็เหมือนปีที่แล้วครับ ผมมาแก้ปัญหาเรื่องโรงงาน ผมอยากเล่าให้ฟังว่า โรงงานนี้มีผู้อิทธิพลอยู่เบื้องหลังหมดครับ มีเจ้าพ่อ มีผู้บารมีประจำโรงงานเต็มไปหมด เดินพกปืน ชาวบ้านเห็นไม่หันเลย อีบอกว่าน้ำเสียก็ไม่หัน ผมมาประกาศตัวสู้แล้วมาตั้งอนุ มาตั้งกรรมการรวมกันนี่ครับ สุดท้ายเขารู้ว่าผมต้องการให้โรงงานอยู่ได้ยาว แต่ประชาชนผมต้องอยู่ได้ สุดท้ายพอเข้าใจตรงกันนี่ ต่างคนต่างแก้ สุดท้ายจบครับ ปัญหาจบหมด เรื่องทะเลสาบเหมือนกันครับ ผมมีวลีเด็ดว่า พี่น้องอยู่ได้ ลูกหลานของพี่น้องต้องอยู่ได้ด้วย ไม่ใช่หมดไปเทียมรุ่นของพี่น้อง รุ่นลูกหลานหมด ไม่เหลืออะไร พอจำไหมครับ ให้พี่น้องอยู่ได้ รุ่นลูกรุ่นหลานของพี่น้องร่ำรวย มีขุมสมบัติอยู่ในทะเลสาบ พอเราตายตรงนี้ปั๊บ เราช่วยคิดดีๆ ว่าทำพรือ ทำพรือเส้นทางน้ำ ขุดลอกร่องน้ำทำพันพรือ สอง เครื่องมือประมงทำพรือ วันนี้พี่น้องได้รายได้ตอนนี้ แต่อีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราจัดระเบียบได้หมด พี่น้องได้รายได้มากกว่าเดิม ใส่หนอนของพี่น้องจากแสนหน่วย บางที 30,000 ลูก ยังมีรายได้มากกว่าหลักนะครับ เราต้องคิดมุมนี้ให้ได้ นะครับ พี่น้องต้องคิดมุมนี้ให้ได้ เพราะเราต้องช่วยกันจัด ผมเชื่อว่าพี่น้องผมรวมกันจัดได้ นี่ผมมากับทุกดาเลย มายุ่งใส่ลาว ออกเบี้ยลาว แต่ผมไม่ทำ ใครจะทำอะครับ ใครทำ ใครมาเป็นหน่วยกล้าตายมาเสี่ยง ถ้าว่าคะแนนเสียงผมไม่ได้ไหม ติดลบด้วยซ้ำบางที บางทีก็ไปมาเขตกูโต ผมไม่ใช่ เขตผมไม่ใช่ติดที่ครับ ไปสทิงพระ ผมก็ไม่ใช่ติดลาว แต่ผมต้องช่วยพี่น้องผมในจังหวัดสงขลาผมนะครับ ผมอีมาดูดายไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมมา ผมขอกำลังใจจากพี่น้องกัน ผมตั้งใจอันนี้ อีมาสร้างความสะอาดหลวงพี่น้องว่า ผมก็เป็นหนี้บุญคุณทะเลสาบเนี่ย ผมกินปลาทะเลสาบเนี่ย เพราะฉะนั้นผมต้องการสร้างความรุ่งเรืองให้ทะเลสาบ เพราะเราต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะ ทางฝ่ายปฏิบัติ ทางผู้เราฝ่ายทำมาหากิน เราทำพรือให้เราอยู่กันได้นะครับ ก่อนอนุ เดี๋ยวขอให้พี่คม สจ.ดุลย์ หนึ่งประสานกับทางรองผู้ว่า ถึงเราค่อยคัดจากกลุ่มต่างๆ เดี๋ยวเราดุลก็ลงไปสัมผัส เอาคนที่ช่วยกันคิดนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องทำได้นะ